ถ้า ไม่ได้ไม่กลับครับวันนี้ไม่
เนี่ยใจตัว
ครับผม
บอกตายตายตายอย่ามาขึ้นมาขึ้นนอนก่อน เมียไปเมียไปซะก่อน
ลุกบ่ได้แล้วน้ำแข็ง
ตายมาท่าน ตายมาท่านครับพี่น้องครับเรียบร้อย กองกดจุก ก็ว่าไปอีกยังมีกูกองกดจุกส่วน
แต่งตัวบอกรอ
แต่งตัวแบบเทครับ
แบบรอ
กองกดจุกกู
เยอะเขาว่ารอลื่นมาเลย รอลื่นนี่
เดี๋ยวความมั่งเศรษฐกิจ
ใช่ปะ ตักตากยังบ่ได้นี่
ก็มีใหม่ทัก โอ้ย ทางเขาลงทางทั้งพุ่น พุ่นไปลงพุ่น
จับใหม่
วานเราฟังด้วย
สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องปองปายอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับวันนี้เรามีศิลปินรับเชิญมากล่อมมะเร็งเพลงเสียงนั่นก็คือวุธ กาฬสินธุ์ปากกึกสวัสดีครับ
ครับผม
มาเด็ดมายามน้ำมันเห็นสาธิตชิดเด็ดปรากฏชิดเด็ดปะอีตุ ชิดกุ้งก็เลย
ลองเบิ่งครับ
ก็เลยอยากมาลองมึงมามันแมนบ่ว่าซั่นแมน
ฝึกหัดไม่ครับ
เคยชิดบ่ เคยตีบ่เบ็ดฝรั่ง
เคย จับเบิ่งแต่ว่าบ่เก่งครับ
จับเบิ่งนะให้วุฒิ
จับเบิ่งซื่อ
ไปเห็น
บ่ได้ตก
ให้วุธ กาฬสินธุ์ใหม่นึงครับว่าสิมานบ่คือสาธิตบ่ หาข้างซ้ายข้างขวาเข้ามา
หมูนะ
ขวาครับ
นะ
แสดงว่าท่านเอา
ขวาเป็นดีบ่ เอาตัวใดเดี๋ยวเอา
หนังหมู
สีเขียวก็ได้ เอาตัวใดมักตัวใดมักสีใด มันมักสีเขียวครับธรรมศาสตร์ดี มาวันนี้ครับสาธิตกับพักผ่อนครับหลังจากที่ ถ่าย MV มา2 มื้อ 3 มื้อนะครับเมื่อยก็เลยบ่ได้เอามานำมันบ่สนุก แต่ตอนกับเมาแต่เช้า ก็เลย วุธ กาฬสินธุ์มาแทน
หมูทั้งรถ
วันนี้วุธ กาฬสินธุ์สิมาล่าปลา แม่น้ำห้วยตงลุงครับ มันจะมานบ่เสด็จปลายังหรือบ่ได้
เอา มีป่ายังครับ
มีสุปลาเนี่ยครับมันกิน มาเบิ่งครับ
โอเคครับ
คลิปนี้ บ่มีซื้อครับพี่น้องครับบ่คือปลาตุ สาธิต คลิปนี้ได้เป็นได้ครับเพราะว่าเฮามีเหยื่อเด็ดนะครับเด็ดที่เด็ดนะครับเนาะ คันปลากินดีจังที่ บอกพี่บอกน้องเขาจะได้สูตรทักมานะครับเนาะสูตรเด็ด เหยื่อหล่อมันก็คือขนมปัง เฮียเสียมาเบ็ดมีที่เด็ดมาไป
ครับผม
เอาเบ็ดลงน้ำซะวุธกาฬสินธุ์เอา โอ้ยอย่างคุณ พอซักลิ้นเนาะ
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อย
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
แต่ง
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
ตัวมารอเฮ้เมื่อคืนทีไหม พี่ไปจับไม่มีกล้องใหม่จับเขาขึ้นเขาเคยขึ้นยังสิ
อยากอายอยากอายกล้อง อยากอายกล้อง สองอย่างพูดได้
เบ็ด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 
โอ้ย
ว่าแล้วมึงใส่มายังของทองผ้าใบอ่ะ มันบอกเกาะ
รูปรูปรูปเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โอ้
เอาตังค์มาติดฟังนี่ก็ได้ เอาหินมาว่าง
มา
โอ้คือเจ็บขิงใช่เนาะวันนี้ทำไงวะ
ฝึก ตกปลาครับวันนี้ ครับ ถ้า ไม่ได้ไม่กลับครับวันนี้ไม่
เนี่ยใจตัว
ครับผม
บอกสิได้คนเหรอเด้
<laughs> เต็มที่ครับ เต็มที่ครับผม
ทำอะไรสิให้ย่างน้ำรถ
<laughs>
เดี๋ยว
สู้ๆครับผม
นี่
สู้ไปน้ำกันครับ
น้ำลงครับหัวต้องลงครับเขาปล่อยเขื่อนนะครับเนาะ ไปกี่น้ำมาที่เทิงผุน ความลึกมันลึกมาก นะ
เจอครับอยากเจออยากเจอ
หาที่เก่า เนี่ย ล็อกกัน ปล่อยกัน เดี๋ยว ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ขึ้นไก่เถอะวะ
โอ้หัวหน้าคนปั่นเหยื่อครับพี่น้องครับ แม่ปั่นมาเส้นเบ็ด บ่ได้พาปั่นเบ็ดเนี่ยนี่ ก็เยอะแล้วกันสองหมาก
สูตรผมครับ
ฮะ
สูตรผม
โอ้ได้ย่างเมื่อเท่ละวันนี้ หมากสองอันกว่าเจือนเดียว โอ้เขาก็ปั่นเป็นลูกกลมสี่ตัวนะ เอามาว่ากันครับ
ครับ
นะเพิ่นหมานตัวใหญ่
ครับ
สองหมากเป็นเสียบอย่างเดียวกันโอ้ยมือเงิดเลยนะ ฮะ
ครับ
เอาไปเดี๋ยวพ่นนานให้
โอ้ ลืมข้าวลืมข้าว
ครับบางทีปล่อยปล่อยฟังคำปล่อยข้างละข้างเลย
ครับ
เอาปล่อยมันปล่อยให้มันตึงๆมือปล่อยตัวนี้ปล่อยก็ อันนี้ครับ เอียงตรง
เดี๋ยวบอกครับพี่
ตรงไหนควงเลย
ปล่อยเล่นปะ
เอียงกับปล่อยมือ ไป
หนึ่งสอง
ไป เอ๊ะของกูแล้ว โอ้ยมันบ่คือเด้อ
เดี๋ยวไปทางคุณก็ได้
ที่ได้ย่างกับวันนี้แล้ว
มันจะได้ย่างมานี่ละ
เดี๋ยวผมลอง
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
บ่
มันมาได้ดินี่
บ่ได้บ่
ไม่ได้เดี๋ยวจะบ่ได้กิน ของนะข้าวเดียว นี่แห้งเลยนะ นี่นะมันต้องเปลี่ยน
อืม
เอาลึกอยู่พี่
ไม่ครับ
ลึกไปพี่
แล้ว ได้เลยเป็นได้สองรอบเลย
ปัจจุบัน เอามือของมันก่อน
ไม่ครับ
ไม่สิ ปดหน้ารอบนี่ปึ๊บ เยี่ยงกับปล่อยไปอ้าวลองมึงไปไกล
หนึ่งสอง ไป
ไปจึง
ล็อกไว้ปะ
ล็อกไว้เลยมัน เอาว่างไว้หมุนให้มันตึงมันว่างมันก็ได้ เอากระดิ่งมาใส่ ว่างลงซะก่อนให้หมุนเขา สายตึงกับพ่อ
นี่เนาะ
เดี๋ยว
ติดกระดิ่งเขาให้ติดไปปลายนะครับ
ทำไมครับ
ให้เวลาปลา มันดึงค่อยๆเราจะได้ยินครับถ้ามันติดลึกเนี่ยมันจะไม่ได้ยิน เพราะว่ามันแข็ง
โอ้ความรู้ใหม่
ครับ ติดไปมันจะแบบ
ความรู้ใหม่
แค่นิดเดียวมันก็แบบ ได้ยินแล้วเราก็ดึงเลย
ความตีเบ็ด อยู่ไปตีน
<laughs> ครับ
นายชาติโอเค
วิธีติดกระดิ่งครับ
ติดกระดิ่ง
ก็แค่แบบ นิดเดียวมันก็จะปิ้งเลย
อืม
แบบถ้าเราติด ลงมา แบบปลามันกินเราจะไม่ได้ยินเสียงครับ
ไม่จอดแล้วเกียร์แค่
ตัวเล็กแหกหมันครับ นึกหมดแห้งเลย ชักมองมันอยู่หรอวันนี้ โอ้ ปลาอะไรครับมาลุ้นกัน ปลาเข้าเพราะปลาเข้าอยู่ แต่ต้องตีให้ไปไกลๆฝั่งนู้นแม่น้ำไหล
อันนี้พี่ปูเพิ่งตีเมื่อกี้นะใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ใช่ไหมพี่ปูตัวนี้เพิ่งตีเมื่อกี้ใช่ไหม
ลงใหม่ล่าสุด นี่
สกลาง
สุดยอดตบมือหน่อยวุฒิ
เดี๋ยว
เยี่ยมเลยครับ
สุดยอดครับตีลงมันเลยครับ เหยื่อเราสุดยอดจริงๆวุฒิเอา ปลาอะไรบดเวทบดปลาเบิ้ง
ไม่มีแนวใส่ครับ
นี่เนาะ นานอยู่ เตรียมตัวจี้โดด
มันบอกครับทั้งนั้น ช่องไม่หาพูด
ไทยประทันนะคนกิ่งตก
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปูพี่ปูพี่ปูเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
นี่
โอ้
เนี่ย
เม็ดไข่นี่
คือกันได้คือกัน
โอ้ได้ก็ได้ให้มัน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ได้คือกัน
ปลาเข้าแล้วครับ
มันกินเงียบกินเงียบกินบ่ดึงเลย
ปลาเข้าแล้วครับ โอ้มาเฟืดเลย ปลายังไง
ปลากระแยงครับ
เงียบว่ะ
โอ้ปลากระจาน
นี่เห็นไหม ทีเด็ด ทีเด็ด
เก็บ
เอามันยังคือบดตะกัวกัน
เก็บเบ็ดไปตีฝุ่น
ได้
ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เหยื่อเราเด็ดนะพี่ปูนะเหยื่อเราเด็ดนะ
เหยื่อเด็ดครับ
เหยื่อเราเด็ดใครอยากรู้ให้ทักหาพี่ปูนะ
นะครับ ไว้ ใช้ทีเดียวครับทีเดียวเบิดมือ
กองข้าวมาแล้วครับพร้อม ถ่ายบนได้ครับถ่ายลง
ได้3 ตัวแล้วครับ
ร้อน
บ่มีร้อน บ่เปลืองเนี่ย
เก๋วครับเก๋ว
เดี๋ยวนะครับ
บ่น่าจะอยู่ครับ บ่ดิ้นเลย
ลอยมาน้ำ มันขามันเสียวดึงมัน
ยังว่า
เอาเกาะมาแล้วเกาะมาแล้ว
ไหนวะ
อยู่ไหม
บ่อยู่ครับ ทำไม
ยังเงี้ยเดียวกันอยู่มันเป็นแนวได้
เอาอีกแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอาคือเบาว่ะ โอ้รุดแล้วบนนี้ ปลาเขาครับปลาเขา น่าจะหลุดนะ
หลุด
ได้
พลาด
หลุดสองแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ปลาอะไรครับปลาอะไร คือว่า
ปลาตอง
ว้า
นี่ปลาตอง เอามันหลุดไง ง่ายจัดดิ
ฝีมือไม่ค่อยดีนะ
ขอถ่ายหน่อยนะฝีมือไม่ค่อยดีเลย
มันหลุดครับ
เดี๋ยวต้อง
พี่แสดงความเห็นดิพี่ยุทธเป็นไงบ้าง ฝีมือเป็นไง
ฝีมือยังไม่ผ่านเท่าไหร่ครับยังต้องฝึก
เดี๋ยว
ต้องฝึกเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเงินต้องเตรียมอันมาคู่เตรียม <laughs> เนี่ยตัวเดียวกันนี่ละ ข้างในกูเงินได้หรอไป แล้วข้างในจะให้เราคนเขียวคนใหญ่ได้ไปเอา
มีอยู่แล้วอยู่ทาง
ไอ้เย็ก เดี๋ยวมาเอาหนึ่งก่อนนะ ถ้าว่าได้ปลาหมดนี้ครับผมจะให้ขวดเขียวขวดใหญ่1 ขวด
ขอบคุณครับ
คุณยังไม่ได้ปลาอยู่
ครับรอชมครับ
ถ้าคุณก็จะยังหนังนั่น
ตกปลากันนะ
มากับปลาหำจิตได้จังมัน
ตายโอ้ยตายมาอย่างพุ่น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 
อย่างข้าเลยตอนมันกิ่งลงเนี่ย
เดี๋ยวบอกพาไปซื้อยาหลุดมือแรก
แวะแบบมาเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ อันนี้แม่น้ำอะไรนะ
ห้วยตุงลุง
ห้วยตุงลุงนะครับ
อำเภอโขงเจียม
มากับ
จังหวัดอุบลราชธานี
พี่ชายปุ๊นะครับ
ไปพี่จัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสุดยอด
ยังตัวนี้กินแต่เฮ็ดงานเลยสู่แดดพี่
เพิ่งมาหอดนะครับเดี๋ยวเข้านะครับ
เบ็ดขั้นไหนเบ็ดเจ้าของขั้นไหน ขั้นไหนวะ
สีเขียวครับ
สีเขียว ขั้นมันไหนได้ป้าจะให้ขวดเขียวขวดนึง นี่นั่นคือครับ หมากเบ็ดคู หมากเบ็ดคูกู้โลก ไปถามพ่อเพิ่นเนี่ยพ่อมันปลาหำทิดเบ็ด
พูด
สวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิ FC พี่วุฒิ
โจ้นะครับ โจ้มือ
ผมก็ถ่ายพี่เหมือนกันนะผมถ่ายพี่เหมือนกันเนาะ
มือภาพมือหนึ่ง ใช่ไหม <laughs> มือกล้องมือหนึ่งนะครับ ช่าง ระดับมือหนึ่งนะครับ
เป็นตั้งใจมาตกปลามาเนี่ย
ว้ายยุ่นไปมองไหนเยอะนี่แม่
แล้วก็
พระเอกไปมองกันดี
นะครับ
เวียงมาทั้งสี่
พระเอกก็มานะครับ
โอ้ใช่
พระเอก
โอ้ยพูด ใช่เก่ง
สวัสดีครับพี่
เลิกวันถอยก่อนพี่น้อง ไป ครั้งแรกนะครับของคนกาฬสินธุ์ เยียงมาผลเลยจะเยียงไม่เสียงหมูเลย ไปเลย ระวังหูเจ้าของดีๆ
1 2
เฮ้ย
นั่นละเดี๋ยว การนับ1 2
ยืนท่าวิดึกวันนี้ดิ เอามาไว้ของเขา จะดิ้งเสียบไป นั่นละ นี่ต่อดิ
น้ำแดงก่อนเมื่อกี้ ก่อนมาบอกมันไม่ใช่ปลาขะแยงมั้ง เงียบ
คือเบาเลย ตัวคือมั้ง โอ้ เถอะ เอาขาด
โอ้
ปลาเป่าเขาแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว
ทางนั้นนี่ปลาเป่าพี่บุ๊
ปลาเป่าปลาเป่า ปลาเป่าครับพี่น้องครับมาแล้วครับต้องพ่อปลามันบกกินเบ็ดหันกินนี่ดีมันเขาอยู่มัน ปลาเป่ามากวนมัวแล้ว นายชาดิเดี๋ยวแทงไม้กัน ปลาเป่าเขาพี่น้องครับ ขั้นตอดปุ๊บเบ็ดขาดตัวปลาคม
ปึ๊บไปไงดากง่ายเลยทีละ
ทีละพี่โจ ถ้ากินมันจะตึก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 ตอดคือ
ที่แรกคือยังดิ่นอยู่
ไม่ผ่านไม่ผ่านครับ
มันเริ่มมา
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลยครับ รอบนี้
เราผ่าน
โอ้ยมันหลุดไหม
บ้านใหม่
เป็นบาทป่ะ
ไม่คือเลยครับ ทรงไม่คือครับ
ไอ้ปั้นใหม่
เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันนะ
เสียนเบ็ด เสียนเบ็ด การ เขาละเอียดแม้กระทั่งใส่กระดิ่งว่าใส่ตรงไหน นะครับการตีเบ็ดเขาก็มาตรฐานไม่เหมือนใครนะครับ ระหว่างแตงกอนตอกับใบหูเจ้าของนะครับ <laughs> โนยุทธแค่นี้ป่ะ
ดึงนี้ ดึงไปอีก แต้มที่3ครับ ผ่านไป ไหน
ใส่เงี้ยยังเนาะ
อ่านบ่
กินยังกินยัง
กินมะพร้าวครับว่าแม่นไหมไอ้มันหมูครับ นี่ครับแต้มที่3แล้วครับ เอ้ย ไหนคือผ่านหลายเทื่อแถว ที่ไหนกลับบ้านน้ำมูเนาะผู้หนึ่งเนาะ
ตอนจบ มันแน่น้ำรถเลย
เดี๋ยว
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้ไหม นี่แหละ มันต้องไปฝึกใหม่ไหมฝึกใหม่เนาะ
ก็พอได้แล้วครับ
ฝึกต่อไม่รอแล้วนะ
สุดยอด เปลี่ยนเหยื่อที่ ปั่นห้ามต่อ
เป็นจังได้
พี่ยุทธฝีมือดีนะครับ ฝีมือดีอยู่ครับ
เป็นจังได้ก่อนฮะ
ก็
บอกแน่
เดี๋ยวก็จะได้ฝึกหัดกับพี่ยุทธด้วยนะครับพอได้ความรู้นะครับ ก็จะเอาไปเพิ่มเติมของผมนะครับจากเวอร์ชันของผมแล้วก็จะเอา
ไปหากินปลา
เพิ่มเติมกัน
ทางสีเมืองใหม่นะ
รวมกันนะครับ แล้วก็ให้ เป็นผลงานครับ ออกมา ให้ดีที่สุดครับ สู้ต่อไปครับ
จวดจวด พัก เจ้าอีกก็ได้
คิดว่าจะได้ไหมวันนี้
ก็ ตั้งใจเต็มที่ครับ ตั้งใจ 100% เกินร้อยครับ <laughs> ต้องได้ปลากลับบ้านครับ ถ้า ไม่ได้ปลาไม่กลับนะครับ
ยืนยันคำเดิมเนาะ ใช่ไหม
<laughs> ครับผม ก็มารอลุ้นกันครับ
ยังไงยังไงครับยังไงยังไง ใน ที่เก่าเวลาเดิมครับ มาตรฐาน มาดูที่ว่าเขาจะได้เดินกลับบ้านไหมนะครับ เบ็ด
เบ็ดขาดครับ
ไม่ใช่ปลาตัวใหญ่กินไปแล้วบอ
ปลาตัวใหญ่นะครับ
เดี๋ยว
<laughs> ก็ มาใช้เหยื่อไหมนะครับ <laughs> ปลาใหญ่ แบบ
อันนี้มันสวย
กัดเบ็ดไปครับ <laughs> เดี๋ยว มาใส่ไหมครับ ต้องปั้นดีๆนะครับ
ขาดไปเลยไป ฮึบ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 ปั้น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 
มันก็ไม่ต้องกลมมากนะครับ ให้มัน <laughs> พอดีนะครับ
สูตรปั้นก็มีสูตรใช่ไหม
ให้เป็นก็ต้องไม่ต้องให้มันกลมมากครับ
ไหนดูดิ
ให้เป็นรูปมือ
ขอผมดูหน่อยพี่
<laughs> อย่างนี้ ครับ ประมาณนี้ครับ
โอเค
ปลาถึงจะ กินดีนะครับ ถ้าปั้นกลมปลาแบบ <laughs> ไม่ค่อยกินนะ อันนี้สูตรผมเองนะครับ ก็ ไปทำก็ได้นะครับ สูตร ปั้นไม่กลมครับ <laughs> ให้เป็น รูปมือนะครับ ประมาณนี้ครับ
นี่แค่เอาไปติดหมุนเนี่ย
เดี๋ยวไปลองดูครับ
ไม่พูด 3-4 โมง 3 โมงกว่า
โอ้มัน
วิธีโยนก็ ต้อง แบบท่าแบบ เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการเราลื่นนะครับ
อ๋อ
ต้องดู นะครับ ก็แบบ เป็นการออกกำลังกายด้วยประมาณนี้
ผมโอ้โห
จริง
ที่เบื่อเหรอพี่ผมไม่เคยเห็นไงมันออกเท่า
ก็ ปลาก็จะ วิ่งมา ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว รอดูครับ ปลานะครับ วิธีติดกระดิ่งบอกแล้วนะ ให้ปลามัน เหมือนครับ ถ้าติดแบบนี้ ปลาจะไม่กินครับ
นี่ของผมนะ แบบนี้ผิดใช่ไหม
ไม่มันจะ ไม่ได้ยินนะครับ แล้วติดไปแบบ มันจะได้ยิน เสียง ครับ ประมาณนี้ครับ
กองใหญ่มากเลย กับ ชิ้นเท่าขี้เล็บเนี่ยแล้วก็ข้าวประมาณเนี้ย ก็ยัดเข้าไป
โอ้ยมันกัดเนี่ย อยู่ ปิดจนโกง อยู่วะ
โอ้มันคือเป๊ะคือเป๊ะ
ปลาเนาะคันปลากินกับเป๊ะตัว
เป๊ะเป๊ะแนวนะเป๊ะแนว
แบบไหน
ขาด
นะ
โอ้บัวขาด
แม่นยังวะ
แม่นนักกว่านี้ โอ้ซ้ำสร้างคนได้เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่แท้
ใช้ปลา ใช้ปลาอยู่ใส่
เอา มันจนล่มผู้ใดว่างหันไหม
กระถากเลยวะ
เออ กำลังจีปั้นอันนี้ไปใส่อันนั้น
ความรู้สึกเนี่ยที่เห็นเบ็ดเขาขึ้นเขาหลอกเราเนี่ย ผ่านไหม
ต้อง ฝึกอีกนานอยู่ครับเพราะว่า ต้องดู การดึงของปลา ว่า ถ้าเป็นปลาจริงนี่ มันจะคนละแบบ ครับต้อง ไม่ใช่แบบนี้
ต้องฝึกใช่ไหม
ต้องฝึก
พี่ศักดินต้องฝึกอีกใช่ไหม
ฝึกหลายปีครับ
หลายปี
เป็นปีได้เหรอ
ก็ให้กำลังใจครับ
เขาบอกศักดินต้องฝึก
จากคู่สิเป็นผอ.ไปเลยติ
ต้องฝึกเป็นปีเลยเหรอพี่บุญ
ใช่ครับ
ปกติผมคนหมานเลย ผมต้องไปฝึกอีกใช่ไหมเนี่ย
ตราบใดที่ยังปลดล็อกไม่ได้
ใช่ครับ
เห็นนะครับ
ได้ตัวครับผมได้ตัว
สวยงาม
เย้
แล้ว
มาแล้วครับ
คือกินแต่ของจันโอ้ย
นี่ครับ
น้องเจ๋เขา
แต้มที่4ครับ
ไอ้สองตัวยังเต็มเสาคน
สำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวว่า
ฝีมือใช้ได้เลยนะครับ
โอ้ใช้ได้
ยุทธ
ใช้ได้เลยเหรอ
จักรีนนะ
พี่ศักดิ์อะพี่ศักดิ์เป็นไง
หลายปี หลายปี ก็ ของผมก็มันต้องใช้เวลาหน่อยครับเพราะมัน
ตลอดชีวิตเลย
<laughs> ต้อง
หลายปีใช่ไหม สักกลินมะขามเปียงหลายปีเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้ดูถูกเลยซัก
ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ต้อง สู้ต่อไปครับ
กินอยู่เนาะ
ตัวกินมา
ข่อยว่าอยู่กินแห้งแค่ว่ะ โอ้โหนี่ครับ
มาเนี่ยมันคือ
มันกินยังไงไม่รู้
โอ้
สักลินจับใกล้ๆด้วย
มันขาดหมากเบ็ดซื้อมาถึงสาย มันมาถึงสาย
เรื่องพวกขาด
เลยมาขาด ไล่ยำหมูใหม่ปลาเขามากิน
ตัวทำลายเบ็ด
แล้วก็กินหมากเบ็ดทั้งมาใกล้ๆมันกันนี่นะครับปลาเป้า
เนี่ย ปลาปักกระเป้า
ว่าเขามีประโยชน์ยังในสวบตะมู สวบเบ็ดขาดเท่าไรหลังนั่นน่ะ
เบ็ดขาด
เอามา
ทำไงกับมันดีเนี่ย
ปอปากเบิ่งใส่กันเลย ไม่ใช่เรียนปอปากเบิ่ง นี่ละตัวอันมาขวางปลาหมูนี่
พวนพวน
นี่วิธี
พวน
ตกเบ็ด
เสียงมันห้องมาสักลินได้บ่
หมอมันกำลังพองตัวนะแบบว่า
เขียวมันที่นั่น มันยำเขียวมันนี่
โอ้ เดี๋ยวสักลินเขาซูมมือนั้นพ้องแล้วนี่เลยบ่
เป็นไดนะฮักว่า เอาว่างลงน้ำมาเลยครับเนี่ย
ไปเปิดเลย
ไปเลยคือจังหนูโป่งเวลาครับปล่อยลมออกนะมันก็ไปเลยเนี่ย
ลองมึง ลองมึงลองมึง
จะปล่อยลงน้ำนะครับ
มันจะไปมันเรือหางยากเลยวะ
ดูนะ ดูนะ 1 2 3
กัดหางมันที่
เดี๋ยว
ปิ๊บ ไป
โอ้
ปล่อยมันไปกินเบ็ด <laughs> ปล่อยมันไปกินเบ็ด
เจ็บปากกินแล้ว
ไม่กินเบ็ดเท่าไหร่ หลายหลังเลยนี่หลายหมากเสียเบ็ด
อึบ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 
โอ
มาเลยครับเฮ้
้
จ้าเ
ใจเหมือน
ย
อ
เดิม
มาตัวเดียวเลย
เดี๋ยว แต้มที่5ครับ จัดไปครับ เดี๋ยววะ เดี๋ยว
เขาจะสวบเลยบนกระจิน ป้าจะสวบไม่นั่งอยู่หันเลย
เดี๋ยวครับ แต้มที่5ครับผม
ครับว่า
อ้าว
หันกลับมาดูวุฒิกาฬสินธุ์หน่อยครับ
อ้าวปลา เอาปลา
วุฒิกับเบ็ดคู่ใจของเขา
ก็โอเคนะครับ
ต้องฝึกอีกไหมครับ
ฝีมือ
ต้องฝึกอีกหลายปี
พี่ยุทธก็โอเคนะครับ ก็ หรือว่า อยู่ที่ระดับ
พอใช้หรืออะไรยังไง
ปลาไม้ครับปลาไม้
มาตรฐานครับมาตรฐาน <laughs> ก็ ของผมก็ รออยู่ครับ รอ <laughs> ก็จะต้อง
กำลังใจให้วุฒิกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ
ได้สมาธิด้วย ฝึกสมาธิด้วยครับ นี่พี่น้อง FC เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผม ตั้งใจมากนะครับ สำหรับการตกปลานะครับ ก็ รอชมครับ ช่วงต่อไปครับ
บ่ได้ใส่อันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ ขอ แก้ตัวใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้อาจจะแบบ ไม่ได้นาน ไม่ได้ตกปลานานแล้วนะครับ
โอ้
ไม่ใช่แต่เบ็ดอันนั้น <laughs> เบ็ดอันทุ่งนา
เบ็ดคันนะ
ครับ อันนั้นเนี่ย ผมกลับแล้วครับพี่ ถ่ายผมนะครับ รอผมด้วย
นี่
กลับบ้านแล้วครับพี่
กลับอยู่บ่
ครับ
เนี่ยมาสิบ่กลับ
เดี๋ยวขอโอกาสมื้ออื่นครับ
โอกาสบ่ โอกาสเลยสักนิดไหนโอกาสอยู่บ่ ไอ้เนาะ
หรือตัวคำแล้วไปขึ้นรถมืออื่น
โอกาสอื่น
แก้ตัวได้มืออื่นเนี่ย
เกียร์ตัวไหม
ครับ
โอ้ยไปรุดปากเบาแล้ว
กลับว่าได้เมื่อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เก่งที่เนาะ
กลับเลยเมื่อเก่งแน่นอน
เพิ่นคือสิว่าเพิ่นมัน
มันหมานกัก
ทำว่าได้ สิบ่เมื่อ
เสียนสีมึงไหม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันมวนหัวกันครับกบฏกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ครับชมคลิปแล้วอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ทีมงานวุธกาฬสินธุ์จักรินนะครับแล้วก็ หยุดนะครับเนาะลาพระจากพี่น้องไปสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บบ๊ายบาย
บ สวัสดีครับ